สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Jollitific Lab ห้องทดลองเล็กๆ ที่เราจะชวนกันมาสำรวจ ว่าทำไมสมองของเราถึงคิด รู้สึก และทำในแบบที่มันเป็น เพราะเมื่อเราเข้าใจสมองมากขึ้น เราก็อาจเข้าใจชีวิตได้ดีขึ้นอีกนิด บางเช้า เราตื่นก่อนนาฬิกาจะดัง ทั้งที่ยังอยากนอนต่ออีกนิด แสงนอกหน้าต่างยังไม่เปลี่ยน แต่สมองกลับบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตื่น การตื่นก่อนเวลาอันควรไม่ได้เป็นเพียงความบังเอิญ แต่มันคือกลไกที่ซับซ้อนของสมองและร่างกาย ที่ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์ค่ะ สมองของเรามีนาฬิกาชีวภาพ หรือ body clock ที่คอยควบคุมจังหวะชีวิต ว่าเมื่อไหร่ควรหลับ เมื่อไหร่ควรตื่น หนึ่งในฮอร์โมนสำคัญที่เกี่ยวข้องกับระบบนี้คือคอร์ติซอล คอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งออกมา เพื่อช่วยให้เราตื่นตัว และพร้อมสำหรับวันใหม่ เหมือนสัญญาณปลุกอ่อนๆจากธรรมชาติที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น และสมองค่อยๆเข้าสู่โหมดพร้อมทำงาน ถ้าเรานอนตรงเวลาเป็นประจำนะคะ สมองจะเริ่มหลั่งคอร์ติซอลประมาณ 1 ชั่วโมงก่อนตื่น เพื่อเตรียมให้เราตื่นอย่างนุ่มนวล จนบางวันเราอาจตื่นได้เองก่อนนาฬิกาไม่กี่นาที แต่ถ้าเรานอนดึกหรือสะสมความเครียดไว้ จังหวะของคอร์ติซอลจะเริ่มเพี้ยน สมองอาจตีความผิดว่าเช้าแล้ว ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลา เราจึงตื่นด้วยความรู้สึกไม่เต็มอิ่ม อีกเหตุผลหนึ่งของการตื่นก่อนเวลานะคะ คือการที่สมองยังไม่ยอมปิดเครื่อง ตอนกลางวันเราใช้สมองคิดและตัดสินใจไม่หยุด แต่ถ้าเราแบกสิ่งเหล่านี้ไปจนถึงเตียง สมองจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า hyperarousal state หรือพูดง่ายๆว่า ตื่นตัวเกินไปจนพักไม่ลง มันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่สั่ง sleep แล้ว แต่โปรแกรมเบื้องหลังยังรันอยู่เงียบๆ เราหลับแต่ไม่ลึก และเมื่อสมองจับสัญญาณอะไรเล็กๆน้อยๆ มันจะสั่งตื่นทันทีเพื่อปกป้องเราค่ะ สมองเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบรูปแบบ ถ้าเราตื่นเวลาเดิมบ่อยๆ มันก็จะจดจำว่านี่คือเวลาที่วันเริ่มต้น สมองจึงปลุกเราก่อนเวลานิดหน่อย เพื่อให้ร่างกายพร้อมก่อนนาฬิกาจะดังจริงๆ นี่เรียกว่า conditioned learning หรือการเรียนรู้ตามเงื่อนไขที่เกิดจากการทำซ้ำ นั่นคือเหตุผลที่บางคนตื่นได้ตรงเวลา แม้ในวันที่ไม่มีนาฬิกาปลุกเลยก็ตาม การตื่นก่อนเวลาอันควรนะคะ ไม่ได้หมายถึงคุณมีปัญหาการนอนเสมอไป แต่มันคือการทำงานของสมองที่ซื่อสัตย์ที่สุด สมองของเรามีหน้าที่เดียว คือปกป้องเรา จากสิ่งที่มันมองว่าอาจเป็นอันตราย แม้สิ่งนั้นจะเป็นเพียงความคิดเล็กๆก่อนนอนก็ตาม และเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราก็จะเริ่มมองการตื่นก่อนเวลาด้วยความอ่อนโยนแทนความหงุดหงิดค่ะ ถ้าคุณกำลังเจอสภาวะนี้อยู่ตอนนี้ อย่าตกใจนะคะ แค่หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า สมองแค่ทำหน้าที่ของมัน หลีกเลี่ยงการหยิบโทรศัพท์ทันที เพราะแสงหน้าจอจะยิ่งทำให้สมองเข้าใจผิดว่าเช้าแล้ว ลองหลับตาและสแกนร่างกายช้าๆ ปล่อยให้ร่างกายรู้ว่า ปลอดภัยพอที่จะพักได้ ถ้าอยากป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นบ่อย ให้เข้านอนและตื่นเวลาเดิมทุกวัน ปิดหน้าจอก่อนนอนอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง และลองเขียนสิ่งที่ค้างคาใจไว้ในกระดาษ เพื่อบอกสมองว่าพรุ่งนี้ค่อยคิดต่อก็ได้ เพราะการนอนที่ดีไม่ได้อยู่ที่ระยะเวลาที่ยาวที่สุด แต่อยู่ที่ช่วงเวลาสั้นๆ ที่สมองของเรากล้าพักอย่างแท้จริง นี่คือ Jollitific Lab เมื่อความสงสัยเติบโตมาอย่างมีสติ We speak human for human to listen แล้วพบกันในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย